ห่วสรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดก,ร,กระหม่อมให้สมเด็จพระนายเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังโรงแรมบิยอนรีสอร์ทกะตะอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตในการพระราชทานรางวัลการแข่งขันเรือใบานานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คพบรือกะต้าครั้งที่35ประจำปี2อง6 ซึ่งสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือสมาคมแข่งขันกีฬาเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดภูเก็ตร่วมกันจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระอริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณด้านการทรงเรือใบของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถิอพิทเพื่อเฉลิมระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงสืบสาน งานทางด้านกีฬาเรือใบให้นักกีฬาเรือใบไทยเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติทรงส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่โดยเฉพาะเยาวชนให้ได้ฝึกทักษะและพัฒนาต่อยอดการเล่นเรือใบสู่ระดับสากลในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานโดยในปีนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็นเรือใบใหญ่เจประเภทและเรือใบเล็ก10 ประเทมีนักกีฬาจากกว่า10ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันเช่นญี่ปุ่นอังกฤษและฝรั่งเศสการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพหรือกาตาจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี2530ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุยเดชมหาราชปรม,มานาถิพิรทรงเจริญพระชมพัรษา60พรรษาซึ่งจัดงานในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีมาโดยตลอดโดยปีนี้จัดขึ้นระหว่างวัน ที่2อถึง9ธันวาคม2,566โดยเป็นช่วงการแข่งขัน5วันวันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศ ในช่วงเช้าของวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงเข้าร่วมการแข่งขันในทีมเรือบายรุ่น IRC Zero โดยทรงลงแข่งขันในทีมวายุหมายเลขเรือ THA 72นหาดกาตะโดยมีสมาชิกในทีมจำนวน14คนในจำนวนนี้มีอดีตนักกีฬาเรือบายทีมชาติไทยเข้าร่วมด้วยโดยทรงทาหน้าที่ต่างๆระหว่างการแข่งขันเรือใบเช่นการชักใบเรือ การปรับใบเรือโดยทรงมีทักษะในการบังคับหางเสือเพื่อให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการใช้เวลาในการแข่งขันประมาณ2ชั่วโมง50นาทีการแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero เป็นรายการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชท้องเดียวที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุดได้รับความนิยมทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชียซึ่งประเทศไทยมีการแข่งขันในรุ่นนี้เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์ค u บ r ริก t ตาโดยในปีนี้มีเรือเข้าแข่งขันจำนวนสีลำจากสามประเทศได้แก่ไทยออสเตรเลียและอเมริกา ภูเก็ตคิงส์คาบ r ริกาตาถือเป็นงานแข่งขันเรือใบานานาชาติที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียทั้งยังรับกับแผนพัฒนาจังหวัดภูเก็ตปี2566 2570เพื่อพัฒนามารีนาหับให้ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลกพัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีซึ่งเป็นหนึ่งใน10อุตสาหกรรมเป้าหมายขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุดจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันซึ่งรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจากการจัดก,การแข่งขันได้รับผลสำเร็จตามที่คาดหวังมีเงินสะพัดกว่า200ล้านบาทตลอดสัปดาห์ของการจัดการแข่งขันจังหวัดภูเก็ตได้เป็นที่รู้จักในหมู่ของนักกีฬาและนักเดินทางมากยิ่งขึ้นรวมถึงการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากนักกีฬายวาวชนที่ต้องการฝึกฝนทักษะและพัฒนาการเล่นในสนามระดับสากล อานจะเป็นอีกโอกาสสำคัญในการเฟ้นหานักกีฬายาวชนเพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบต่อไปสำหรับการแข่งขันในวันนี้ทีมเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่1ในทั้งสองรอบการแข่งขัน